สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้ผมอยากจะมาแชร์ข้อมูลกันนิดหน่อยนะ พูดถึงตัว Cardano นะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์เอ่อ Sentiment นะครับ Sentiment นะครับเขามีการรวบรวมนะมีการรวบรวมข้อมูลต่างๆนะที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับหนึ่งในนั้นนะก็รวบรวมเรื่องของการพัฒนา โค้ดนะที่อยู่ใน GitHub นะครับ GitHub เนี่ยก็เป็น เอ่อเป็นเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะที่ พูดง่ายก็คือให้ Developer เนี่ยเอาโค้ดเข้าไปฝากได้นะซึ่งสามารถตั้งเป็นส่วนตัวหรือว่าเปิดเป็นสาธารณะ หรือว่าเป็น Open Source เนี่ยเพื่อให้คนอื่นๆเนี่ยไปพัฒนาต่อก็ได้นะครับ ตัวโปรเจกต์ต่างๆนะที่อยู่ในที่เป็นโปรเจกต์เรื่องที่ทำเรื่องของ บล็อกเชนนะหรือพวก Smart Contract Layer หนึ่งเนี่ยเขาก็ไปฝากโค้ดนะเป็น Open Source ไว้ในนั้นด้วยนะซึ่งก็สามารถทำเป็นทีมด้วยก็ได้นะครับซึ่ง ยกตัวอย่างถ้าเกิดใครไปเปิด Git อัพโค้ดไว้เนี่ยก็จะมีทีมงานนะที่ช่วยกันที่จะมาช่วยกันพัฒนาโค้ดนั้นต่อนะแล้วก็ เวลาเซฟหรืออัปโหลด อัปเดตโค้ดไปเนี่ยก็จะมีการคอมเมนต์บอกกันนะในทีมนะว่า มีการแก้อะไรไปบ้างนะและโค้ดบรรทัดไหนถูกแก้ไปบ้างแก้อย่างแก้อย่างไร แล้วก็แก้เวลาไหนนะครับซึ่งผู้ใช้งานทั่วไปเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไป request หรือรายงานหรือไปรายงาน ปัญหาที่เกิดขึ้นของโค้ดนั้นๆได้นะแล้วก็คนที่ไปเจอเนี่ยก็สามารถที่จะ ไปแก้หรือว่าไปช่วยกันแก้ไขพัฒนาโค้ดนั้นให้ดีขึ้นได้นะนั่นก็เป็น ตัว GitHub นะเป็นตัว GitHub ที่ทาง Developer เขาใช้ในการที่จะอัปโหลดโค้ดไฟล์โค้ดกันไว้ในนั้นนะครับซึ่งทาง ทาง Sandbase นะเขาก็เป็นเว็บไซต์นะที่ รวบรวมข้อมูล on chain ต่างๆนะแล้วก็ข้อมูลต่างๆที่อยู่ใน ตัว Smart Contract หรือว่าตัว Blockchain เนี่ยเข้ามานะแล้วก็อันนี้ก็เป็นตัว ข้อมูลข้อมูลหนึ่งนะที่เขา เปรียบเทียบให้เห็นนะว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ย ตัว Cardano เองเนี่ยมีการ develop นะมีการมีกิจกรรมนะที่ทาง developer เนี่ยเข้าไปพัฒนาโค้ดเนี่ยเยอะที่สุดนะก็คืออันดับหนึ่งก็คือเป็นตัว Cardano นะครับแล้วก็รองลงมาก็เป็นตัว Kusama นะครับแล้วก็ Polkadot นะ Ethereum นะครับแล้วก็ อันนี้ G จี เอ็น โอ อันนี้ผมไม่แน่ใจคือโปรเจกต์ไหนนะลองมาก็เป็นตัว Solana นะ Status ไอ โอ ที เอ นะตัว โฟร์ Cosmo นะครับ มีตัว Elrond ด้วยนะ Chainlink นะครับ ก็มีหลายๆตัวนะไล่เรียงลงมา แต่ว่าตัว Cardano นั้นก็เป็นตัวที่มีการพัฒนามีกิจกรรมมี activity ที่มีการพัฒนาโค้ดมากที่สุดนะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ นี่ก็เป็นอีก indicator ตัวหนึ่งนะที่บอกให้เราเห็นว่าใน long term นั้นเนี่ยโปรเจกต์จะมีการ พัฒนาขึ้นไปนะครับในใน long term นะครับ แล้วก็นอกจากการ นอกจากกิจกรรมที่ทาง developer เข้าไปพัฒนาโค้ดแล้วเนี่ย ทาง Activity Contributor หรือว่าผู้ที่มีส่วนร่วมในการที่ไปพัฒนาโค้ดเนี่ยของตัว Cardano เนี่ยก็เยอะที่สุดนะก็อันดับหนึ่งก็เป็นตัว Cardano นะครับรองลงมาก็เป็นตัว Kusama นะและ Polkadot Ethereum Solana นะครับแล้วก็มีตัว Trust Wallet Token นะตัว Status ตัว Oita นะครับ Filecoin นะ ก็ไล่เรียงไปนะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งนะที่เรา เห็นได้ว่า long term เนี่ยยังไงตัว Cardano ก็มีการปัจจุบันเนี่ยตัว Cardano มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นอีก indicator หนึ่งที่จะทำให้เรารู้ได้ว่า long term เนี่ยเนี่ย ตัว Cardano Ecosystem เนี่ยก็กำลังจะมาถึงแล้วก็ก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูในเทรนด์นะอันนี้ ลองเปรียบเทียบ ตัว Google Google Search Search Trend นะให้ดูนะว่าตอนนี้เนี่ยการ search หาคำว่า Cardano เนี่ยมีเยอะแค่ไหนนะตอนนี้ก็อยู่ในจุดที่ไม่เยอะมากนะเทียบกับในช่วง เดือน เคยทำ all time high นะในการ search เนี่ยประมาณช่วงเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยนะซึ่งก็สอดคล้องกับราคาของตัว เอ ดี เอ นะในช่วงเดือน พฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย ก็เป็นช่วงที่ทางเป็นช่วงที่ เอ ดี เอ ทำ all time high ไว้นะที่ประมาณ สองจุดสาม เหรียญนะเป็นการทำ all time high ครั้งแรกนะผมคิดว่าน่าจะครั้งแรกของปีนี้นะครับ แล้วก็ อย่างไรนั้นก็ย่อต่ำลงมานะแล้วก็มีการ search เยอะที่สุดอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ประมาณช่วงเดือนสิงหานะครับซึ่งก็เป็นช่วงเดียวกันกับที่ เอ ดี เอ ทำ all time high นะที่ประมาณ ประมาณสามเหรียญนะช่วงนั้นนะช่วงประมาณสิงหากันยานะซึ่งเป็นช่วงที่ มีการ launch ตัว Smart Contract นะจบเฟสโคเก้นนะช่วงประมาณช่วงนี้นะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในจุดที่ อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดอยู่นะถ้าเกิดเทียบกับในอดีตที่ผ่านมาก็อยู่ในจุดที่เรียกว่าอยู่ในจุด bottom นะครับ แล้วก็จริงๆก็ไม่ใช่แค่ตัว Cardano นะตัว Bitcoin เองก็อยู่ในจุดประมาณเลเวลเดียวกันนะซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่ทำให้เรา เห็นว่าก็ยังมีโอกาสเติบโตไปได้เยอะนะดูจากการ search เนี่ยก็ยัง ไม่ได้กลับไปอยู่ในจุดที่เรียกว่า all time high เหมือนที่เคยทำมาในอดีตนะผมเชื่อว่า พอเวลาที่ Bitcoin นะทำ all time high นะครับแล้วก็ จะส่งผลกระทบนะกับทางทางตลาดคริปโตทั้งหมดแล้วก็ตัว Cardano เองเนี่ยก็จะมีการค้นหาคำว่าตัว Cardano หรือว่าตัว Buy เอ ดี เอ เยอะที่สุดด้วยนะครับ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งนะที่จะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้มีการ search หาคำว่า Cardano เยอะที่สุดหรือว่าคำว่า Buy เอ ดี เอ เยอะที่สุดนั่นก็คือเรื่องของ dApplication ต่างๆนะที่เรารออยู่นะที่จะมา deploy หรือว่ามา launch ตัว mainnet บนเครือข่ายของตัว Cardano นะ นั่นก็เป็นตัวข้อมูลอัปเดตนะของตัว เอ ดี เอ นะเมื่อวานผมเองก็มีการพูดถึงนะราคาของตัว เอ ดี เอ นะแล้วก็เทรนนะว่าปี สองพันยี่สิบสอง ที่มาถึงแล้วเนี่ย ตัว เอ ดี เอ เนี่ยจะ จะเป็นปีที่สำคัญกับตัว เอ ดี เอ ยังไงบ้างนะก็มีพูดถึงในสองสามคลิปที่ผ่านมานะจริงๆไม่ใช่แค่ตัว Cardano นะ รวมทั้งตัว Bitcoin Ethereum แล้วก็ตัวตลาดคริปโตภาพรวมทั้งหมดด้วยนะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะที่ทาง Santiment นะซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมข้อมูล on-chain เนี่ยเขารวบรวมมาให้ดูนะ จริงๆก็ไม่ใช่แค่ข้อมูลของตัวการ development เท่านั้นนะ ก็ยังมีข้อมูลอื่นที่น่าสนใจนะ อย่างเช่น ข้อมูลตัวนี้นะเป็นข้อมูลเรื่องของ ตัว Market Cap ของตัวโปรเจกต์ DeFi ต่างๆนะที่เขาเทียบให้เห็นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะ top สิบเนี่ยก็ยังเป็นตัว DeFi ที่รันบนตัวเครือข่ายของตัว Ethereum อยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Uniswap Yaswap นะ เอฟ วาย ไอ หรือว่าตัว Aave นะแต่สำหรับปีนี้เนี่ยก็มีตัวที่แทรกขึ้นมานะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Luna นะที่รันบนตัว Terra Blockchain แล้วตัว Pancake Swap นะที่อยู่บนเครือข่ายของตัว Binance Smart Chain นะ ก็เราจะเห็นว่า ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีตัวอื่นนะที่ไม่ใช่แค่ตัวไม่ใช่แค่ DeFi ที่รันบนตัว Ethereum เนี่ย มี Market Cap เพิ่มขึ้นมาแล้วนะ ปี สองพันยี่สิบสอง นี้เนี่ยผมคิดว่าก็เราก็คงจะเห็นนะตัว DeFi ที่รันบนตัวเครือข่าย Smart Contract ตัวอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่ตัว Ethereum เนี่ยแทรกขึ้นมาด้วยนะ นอกจากนั้นก็ยังมีข้อมูลตัวอื่นนะ เช่นข้อมูล supply นะ supply ของ Bitcoin ที่อยู่ในแต่ละ Exchange เนี่ยตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาเนี่ยเส้นสี ม่วงเนี่ยนะก็ลดลงก็ลดต่ำลงมาเรื่อยๆนะนั่นก็เป็นอีก indicator ตัวหนึ่งที่ชี้ให้เราเห็นว่า supply ของ Bitcoin นั้นเนี่ยมีแต่จะต่ำลงไปเรื่อยๆนะต่ำลงไปเรื่อยๆคนที่เป็นสายโฮระยะยาวเนี่ยก็มากขึ้นนะเหมือน Michael Saylor เนี่ยก็มากขึ้นนะดังนั้นเนี่ย จำนวน Bitcoin ที่มีให้เทรดใน ใน exchange เนี่ยก็ลดต่ำลงไปนะ supply ลดลง demand เพิ่มขึ้น ดังนั้นเนี่ยก็จะดันให้ราคาตัว Bitcoin เพิ่มสูงสูงขึ้นด้วยนะครับ นั่นก็เป็นข้อมูลต่างๆนะข้อมูล on-chain ต่างๆที่ทาง Santiment เขา รวบรวมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี้ยนะครับให้ดูก็สามารถเข้าไปดูได้นะมีข้อมูลที่น่าสนใจ หลายๆตัวนะครับในนี้ โอเค ส่วนข่าวอื่นๆที่อยากจะอัปเดตก็คือตัวชิบะนะตัวชิบะตัวชิบะนะ ก็มี ข่าววงในนะ Insider นะบอกว่า ตัวชิบะเนี่ย confirm แล้วนะว่าจะถูก list นะในแอปเทรด Robinhood นะซึ่งเป็นแอปเทรดที่ทาง วัยรุ่นที่อเมริกาเนี่ยคนรุ่นใหม่ที่อเมริกาเนี่ยใช้เทรดเยอะที่สุดนะ ก็ วงในนะบอกว่า ช่วงประมาณ ไตรมาสแรกนะของปี ยี่สิบสอง หรือช่วงประมาณต้นปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยตัว ชิบะเนี่ยจะถูก list นะใน โรบินฮูดนะในแอปตัว Robinhood นะ ถ้าเป็นจริงตามนั้นเนี่ยก็คงทำให้ volume นะ ที่ ของตัวชิบะเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะแล้วก็คงจะดันให้ราคาชิบะเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะเพราะว่าชิบะเองเป็น coin เป็นเกิดมาจาก meme coin ก็จริงแต่ว่าเขาก็มีแผนที่จะพัฒนาตัว coin ของเขาเพิ่มมากขึ้นเหมือนกันนะลองดู ราคาตัวชิบะบ้างนะ โอเค ตัว Shiba เองปัจจุบันราคาอยู่ที่ประมาณ ทศนิยมจุดแล้วก็หลังแล้วก็ศูนย์สี่ตัวนะ ประมาณสามสามนะ จุดศูนย์สี่ตัวแล้วก็สามสามนะ เคยทำ all time high ไว้ประมาณที่ แปดสิบห้านะ จุดทศนิยมแล้วก็ศูนย์สี่ตัวแล้วก็แปดสิบห้านะ ปัจจุบันนี้ก็ย่อจาก all time high เดิมเนี่ยประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาปัจจุบันนี้ ถ้าเกิดจะกลับไปที่ all time high เดิมเนี่ยต้องเพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ หนึ่งจุดสี่ เท่านะ หนึ่งจุดสี่ เท่านะ ซึ่งผมคิดว่า ชิบะ ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสที่จะ ไปทำ all time high ที่เดิมตำแหน่งเดิมได้แน่นอนนะ คิดว่า ชิบะยังยังเติบโตไปได้นะ โอเคนะก็คงเป็นข้อมูลวันนี้นะที่ผมอยากจะมาแชร์วันนี้นะ ภาพรวมตลาดวันนี้เองเนี่ยค่า Fear and Greed Index นะก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า นะ เท่ากับเมื่อวานนะ เท่ากับเมื่อวานนะ Bitcoin ก็ dominate ตลาดอยู่ประมาณ สามสิบ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ เอาคอยหลายๆตัวก็ยัง sideway อยู่นะ ยัง sideway อยู่ ตัว Uniswap นะก็เพิ่มขึ้นสูงสุดเลยนะ ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะวันนี้ Chainlink ขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ นะ ก็ยังไม่มีเอาคอยตัวไหนนะที่เรียกว่าเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะในวันนี้ก็ยัง sideway sideway อยู่นะ โอเคนะคงเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่ผมอยากจะมาแชร์วันนี้นะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะสนับเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถ กดสมัครปุ่มนี้ได้นะใต้คลิปนี้นะครับหรือว่าภาษาอังกฤษคือจอยนะผมก็จะมีทำ ข้อมูลพิเศษเพิ่มเติมให้นะแนะนำเอาคอยตัวอื่นๆให้นะครับแล้วก็ผมก็จะประเมินราคาด้วยว่าเอาคอยตัวที่ผมแนะนำเนี่ยผมคิดว่า ราคามันจะเติบโตไปได้ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับสนใจก็ สามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้นะค่าสมัครก็ห้าสิบบาทต่อเดือนนะถูกๆนะ ถูกกว่า กาแฟนะผมคิดว่าน่าจะถูกกว่ากาแฟด้วยซ้ำห้าสิบบาทต่อเดือนนะ โอเคนะคงเป็นข้อมูลที่อยากจะมาอัปเดตวันนี้นะครับงั้นก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ